You're gone and I gotta stay high all the time to keep you off my mind.
โอเค ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม NZGamer กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาสอนสร้าง อ่าเครื่องปั๊มเครื่องปั๊มหิมะนะครับ หรือว่าเครื่องปั๊ม snow นั่นเองนะครับ อ่าลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ปั๊มได้เรื่อยๆนะครับ อ่าแล้ว snow ที่เราได้ก็จะ หา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อนึกว่ามันไม่เข้าครับเมื่อกี้ โอเค อ่าอุปกรณ์ในการสร้างนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ก็จะมี stone brick นะครับ หรือว่าบล็อกอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมจะใช้ stone brick นะครับ แล้วก็ snow นะครับ ขาดไม่ได้เลยครับ สองอย่างนี้นะครับ snow กับ pumpkin นะครับ แล้วก็ shovel นะครับ shovel อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ Minecraft Bridge Hopper นะครับ แล้วก็ rail หรือว่ารางรถไฟนะครับ hopper glass แล้วก็ แล้วก็ slab นะครับ อ่า ก่อนอื่นก็มาเริ่มสร้างกันเลยนะครับ เตรียมพื้นที่นะครับ เดี๋ยวนั้นทำไมไม่มีหีบ อ๋อ อ๋อ ไม่มีหีบ เอาจากนี้ก็ได้ เดี๋ยวขอโดหีบมาจากตรงนี้ก่อนนะครับ <laughs> ไม่มีหีบ มาหมดเลยอะ อ่ะ โอเคครับ ก่อนอื่นนะครับกำหนดจุดที่คุณจะวางหีบนะครับทำไม snow มัน เต็มไปหมดเลยไม่ใช่ หิมะ อ๋อ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับกำหนดจุดที่จะวางหีบนะครับ ผมจะวางหีบไว้ข้างตัวนะครับ ก็ อ่าที่ผมสร้างสองอันนะครับ อย่าสงก็ไม่ต้องสงสัยอะไรมากมายครับ ก็คือว่าอันนั้นนะผมอัดไว้แล้วครับ แต่ว่าไฟล์ภาพเสียนะครับ โอเคครับ คือก็เซ็งเหมือนกันนะครับ ว่าอัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไฟล์ภาพมันก็เสีย ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ วางหีบนะครับ ขุดลงไปก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อกำหนดจุดวางหีบนะครับ วางลงไปนะครับ อ่า จากนั้นก็ใช้ hopper นะครับ อ่า เดี๋ยวนะดิน เก็บดิน แบบนี้นะครับ ต่อมาสองอันนะครับ อ่า จากนั้นก็ใช้ rail นะครับ sneak ก่อนนะครับ กดปุ่ม sneak ก่อนนะครับ แล้วก็วาง rail แล้วเข้าไปนะครับ แล้วก็ hopper นะครับ ไม่ใช่ โอ้ย เดี๋ยวมันลำบากเหลือเกิน ผมก็ลืม ผมไม่ได้เปลี่ยนเป็นครีเอทีฟเดี๋ยวนะ ขออภัยด้วยนะครับ ผมลืมครับ เดี๋ยวนะ อ่ะ ไม่ใช่ hopper ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเนาะ ต้องใช้ อ่า Minecraft Witch Hopper นะครับ วางลงไปนะครับ จากนั้นก็ใช้บล็อกอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมใช้ Stone Brick นะครับ วางไว้ด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็ล็อก ล็อก Minecraft Witch Hopper ไว้สองข้างแบบนี้นะครับ ด้วยบล็อกอะไรก็ได้นะครับ ทำให้ไม่สามารถขยับได้นะครับ แต่เปิดได้ <laughs> แล้วก็คุณสมบัติของ Minecraft Witch Hopper นะก็คือสามารถดูดไอเทมทุกชนิดเลยในเกม Minecraft นะครับ ที่อยู่บนบล็อกที่ Minecraft Witch Hopper นั้นผ่าน หรือว่าอยู่ด้านล่างนะครับ นั่นเองนะครับ สิ่งของทุกอย่างที่อยู่ข้างบนนะครับ ถูกดูดลงไปด้านล่างเลยนะครับ อย่างเช่นบล็อกดินนะครับ ผมโยนบล็อกดินลงไปนะครับ อ่ะหายไปแล้วครับ ก็จะถูกดูดเข้ามาในหีบนะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ จากนั้นนะครับก็สร้างขึ้นมาเลยนะครับ ก็กระจกแบบนี้นะครับ ต่อขึ้นมานะครับ แล้วจากนั้นก็ใช้ slab อะไรก็ได้นะครับ ผมใช้ อ่า ผมใช้ stone brick slab นะครับ วาง วางแบบนี้ด้วย อ่า แล้วก็แบบนี้ แบบนี้ เดี๋ยวอันนี้ไม่เกี่ยว แบบนี้ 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 แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ใช้ snow นะครับ วาง หนึ่ง สอง สองอัน แล้วก็ตามด้วย pumpkin นะครับ ผึบ อ่า ก็ได้แล้วนะครับ ได้มาตัวหนึ่งนะครับ จากนั้นก็อุดข้างบนนะครับ เพราะว่าเป็นการป้องกันไม่ให้ฝนตกนะครับ เพราะว่าถ้าฝนตกแล้วฝนมันเป็นกรดนะครับ ใช่ไหม ก็ไม่รู้ แต่ว่าฝนมันทำปฏิกิริยากับไอ้ตัว Snow Golem นะครับ ทำให้มันละลายนะครับ จากนั้นก็ตกแต่งให้สวยงามครับ ตามจริงพร้อมใช้ได้แล้วนะครับ ก็คือมาทุบด้วย shovel นะครับ shovel มาทุบตรงนี้นะครับ ใน Creative นะครับ ทุบไม่ได้นะครับ ทุบแล้วมันจะไม่ drop นะครับ ต้องเป็นการคลิกนะครับ คลิกแบบนี้ คลิกติ๊ก แตะ แตะ แตะหน้าจอนะครับ ก็จะได้มาแบบรัวๆนะครับ นะสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก อันนะครับ โอเค ทำไมสิบหก เป๊ะจัง เฮ้ย เป๊ะจังเลย ใน Creative ทุบไม่ได้นะครับ แต่ว่าใน Survival ทุบได้นะครับ จากนั้นก็ตกแต่งให้สวยงามครับ ก็พร้อมใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ อ่า ลองใน Survival กันครับ อ่า นะครับ ลองทุบดูครับ ในหีบตอนนี้มีอยู่ stack หนึ่งนะครับ ก็คือสิบหกนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ได้มาสามสิบอันนะครับ โอเค ง่าย สวัสดี สวัสดีเพื่อน ใครเป็นเพื่อนนาย เราสร้างนายขึ้นมานี่นา โอเคครับ ก็สำหรับวันสำหรับวิธีนี้ก็นำไปใช้ได้นะครับ ผมไม่ทราบนะครับว่ามีเครดิตหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเป็นวิธีที่ผมคิดขึ้นมาเองอีกแล้วโอ้ ผมก็ไม่ค่อยอยากจะใช้คำนี้มากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันดูแบบ เหมือนกับว่าเป็นการที่ว่า ตัวเองอะไรแบบนั้นนะครับ คือ ก็ ก็ก็ผมคิดขึ้นมาเองนะครับ ก็ถ้าไปซ้ำกับวิธีของคนไทยหรือฝรั่งคนใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ทราบนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ